สวัสดีครับผม Paul Nathasit นะครับจากช่อง Paul Nathasit นะแล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันในรายการ Insight Daily นะครับสรุปข่าวธุรกิจประจำวันนะเพื่อทำให้พวกเราสามารถเข้าใจธุรกิจจากวิธีคิดของคนวงในนะวันนี้ก็มีข่าวที่เป็นข่าวที่น่าตื่นเต้นนะครับแล้วก็เป็นข่าวที่ฟังเสร็จแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าเกิดอาการขนหัวลุกแต่ว่าต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่นักธุรกิจนะครับหรือว่าบริษัทใหญ่ๆอะไรก็แล้วแต่นะส่วนใหญ่แล้วก็ได้รับผลกระทบทั้งนั้นนะครับแต่สิ่งที่เราควรจะต้อง โฟกัสนะครับก็ไม่ใช่โฟกัสเรื่องข่าวร้ายข่าวร้ายมันมีเอาไว้ให้เราได้เรียนรู้นะครับแล้วพอเราได้เรียนรู้เสร็จปั๊บเนี่ยเราจะทำอย่างไรนะก็เดี๋ยวพี่พอก็จะมารายงานนะครับแล้วก็มาเล่าให้ฟังเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในข่าวแรกนะครับก็ได้มาจากทางหนังสือพิมพ์ Post Today นะครับสำหรับหนังสือพิมพ์ Post Today วันนี้เนาะ Post Today นะครับเขาบอกว่าไวรัสโควิดนะ ไวรัสโควิด -19 เป็นการแพร่ระบาดของเชื้อโรคในระดับโลกนะซึ่งหนักที่สุดในรอบศตวรรษ อันนี้ต้องบอกว่าหนักจริงๆนะครับในรอบศตวรรษเนี่ยเราเรียกว่า100 ปีกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ภาคเอกชนเนี่ยได้ออกมาโอดครวญกันนะว่าตอนนี้เนี่ยก็คือสาหัสสุดๆนะครับแล้วก็เห็นตรงกันว่าในวิกฤตต้มยำกุ้งเมื่อปี 40 กับ 41 เนี่ยชิดซ้ายไปเลยเทียบไม่ติดนะ ทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าทำไมนะครับฝ่ายภาคเอกชนเนี่ยเขาถึงออกมาโอดครวญแบบนั้นมันมีตัวเลขไหมมันมีสถิติไหมหรือว่ามันแค่เอาความรู้สึกมาเล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาข่าวเนี่ยมาเล่าให้พวกเราฟังนะครับ เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจไทยเหมือนอยู่บนปากเหวนะครับเนื่องจากว่าพึ่งพาการค้าระหว่างประเทศมากเกินไป นะอยู่ในระดับที่สูงนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่านอกเหนือจากภาคการค้าระหว่างประเทศนะครับภาคการส่งออกปีนี้เนี่ยก็หดตัวไม่ต่ำกว่า 8% ทางด้านการท่องเที่ยวนะครับวันนี้ทั้งประเทศไทยและก็ชาวต่างชาตินะครับไม่เดินทางแล้วนะไม่เดินทางแล้ว ทำให้โรงแรมนะครับหลายๆแห่งเนี่ยเราต้องหนีปิดตายไปเลยทีเดียวแล้วก็หลายๆที่เนี่ยก็ปรับตัวเป็นโรงพยาบาลภาคสนามนะครับสถานที่ท่องเที่ยวชายหาดปิดไปแม้แต่สงกรานต์ก็ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่พวกเราได้เรียนรู้ก็คือว่าอะไรก็คือว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่พึ่งพาธุรกิจทางด้านบริการ ทุกครั้งที่พึ่ง ชาวต่างชาตินะครับไม่มาประเทศไทยธุรกิจบริการก็ไม่เดินหน้านะครับแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าวันนี้นะครับธุรกิจของทั่วโลกมันเชื่อมโยงกันไปหมดแล้วนะครับแล้วก็โครงสร้าง GDP ของประเทศไทยเนี่ยก็แตกต่างจากประเทศเพื่อนบ้านนะเดี๋ยวจะเอามาให้ชมนะครับว่าในแต่ละประเทศเนี่ยมันมีสัดส่วนเป็นยังไงแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยของประเทศไทยพอมันมีการพึ่งพาต่างชาติมากขึ้นเนี่ยมัน impact อะไรบ้างอย่างตอนนี้เนี่ยก็คือการลงทุนจากต่างประเทศนะครับก็เรารู้อยู่แล้วว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นเวลาของการลงทุนแล้วทุกคนก็คือนิ่งอยู่กับที่นะครับเพราะว่าการที่จะอยู่เฉยๆอย่างเดียวให้รอดเนี่ยก็เหนื่อยแล้ว ทีนี้นะครับทางรัฐบาลก็ได้ประมูลค่าทางเศรษฐมูลค่าทางเศรษฐกิจนะครับว่าเงินมันจะหายไปจากประเทศไทยเนี่ย1ล้านล้านบาทนะครับ1ล้านล้านบาทนะมีล้าน2ตัวนะครับแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับที่ประเทศไทยเนี่ยจะมีการอัดฉีดเงินนะครับหรือว่าเป็น QE ครั้งแรกในประเทศไทยนะในระดับอัตรา 10% ของ GDP นะครับต้องการที่จะกระตุ้นเนี่ยอย่างน้อย 1.9 ถึง 2 ล้านล้านบาทนะ ทีนี้ผลกระทบทางด้านแรงงานนะครับก็จะเห็นว่าแรงงานทั้งในระบบทั้งนอกระบบตอนนี้ก็คือเรียกว่าเหนื่อยที่สุดนะในรอบ 75 ปีนะครับเพราะว่าองค์การแรงงานระดับโลกเนี่ยก็ออกมารายงานแบบนี้นะครับก็สอดคล้องกับในประเทศอยู่แล้วนะครับว่าตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2นะครับก็ เรียกว่า หนักที่สุดนะเรียกว่าหนักที่สุดเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อเขาบอกว่าทางหนังสือพิมพ์นะครับของ Post Today เขาบอกว่าถ้าเศรษฐกิจนะเอาไม่อยู่นะครับอัตราการว่างงานจะกระโดดไปถึง 7.13 ล้านคน นะเรียกว่าว่างงานเนี่ยตก 10% ของประเทศไทยนะถึงมากทีเดียวนะครับทีนี้เนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าการเยียวยาเนี่ยเดือนละ 5,000 บาทเนี่ยมันอาจจะเป็นการแก้ไขปัญหาเพียงแค่ระยะสั้นนะครับทีนี้ระยะยาวจะทำอย่างไรตอนนี้เนี่ยในฐานะที่เราเป็นประชาชนคนไทยนะครับยังนึกไม่ออกเลยทีเดียวว่าถ้ารัฐบาลไม่ช่วยเหลือทุกภาคส่วนเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นถ้ายังมีมาตรการนะครับที่ออกมาเป็นแบบกระปิดกระปอยแบบนี้ นะครับ มาตรการถ้าออกมายังกระปิดกระปอยแบบนี้ยังไม่รู้ว่าใครเข้าเงื่อนไขไม่เข้าเงื่อนไขนะครับแล้วก็เป็นการสุมไฟนะทำให้คนที่เป็นคนไทยเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยฝนตกเขาเรียกว่าเกิดอาการรู้สึกว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้าก็จะมีอาการหงุดหงิดกับรัฐบาลนะครับแล้วผมบอกได้เลยว่าเป็นเรื่องปกติเลยตั้งแต่ในอดีตนะครับ ในยุโรปนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มันมีความยากจนข้นแค้นนะครับแล้วรัฐบาลไม่สามารถบริหารจัดการได้รัฐบาลนั้นจะถูกล้มนะครับไม่ว่ารัฐบาลนั้นเนี่ยจะเป็นรัฐบาลที่มีกษัตริย์หรือไม่มีกษัตริย์นะครับในประเทศฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ในหลายๆประเทศเนี่ยมันถูกโค่นล้มไปถ้าข้าวยากหมากแพงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาคุยเรื่องของการเมืองแต่พูดถึงเรื่องของอารมณ์นะครับที่คนเขารู้สึกว่า ทำไมฉันไม่ได้ในเมื่อฉันก็ได้ผลกระทบเพราะนั้นมาตรการที่เราจำเป็นที่จะต้องแก้ไขเนี่ยก็คือต้องไปถึงประชาชนในทุกภาคส่วนนะจังหวะนี้มันจะมากระปิดกระปอยไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะครับทีนี้เท่าที่ยกตัวอย่างมานะครับเท่าที่ยกตัวอย่างมาก็จะเห็นได้ชัดว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจคือมันมีผลกระทบกับประเทศไทยรุนแรงซึ่งพวกเรารู้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่พวกเราเนี่ยควรจะ สิ่งที่พวกเราควรจะต้องพิจารณาคืออะไรคือ after shock นะคือตอนนี้หลายๆคนเนี่ยเริ่มคุ้นชินแล้วนะครับว่า เศรษฐกิจตอนนี้ไม่ดีนะตอนนี้คนเริ่มชินแล้วเริ่มชินกับการควอรันทีนหรือว่าการกักตัวอยู่ที่บ้านเริ่มชินกับไลฟ์สไตล์ที่เรา work from home spending หรือใช้เงิน from home นะครับ ตอนนี้เราเริ่มชินแล้วนะทีนี้พอเราชินแบบนี้แล้วเนี่ยนะคำถามที่ตามมาคือว่าแล้วหลังจากนี้เราจะปรับตัวกันอย่างไรนะเป็นสิ่งที่เราจะต้อง พิจารณาเลยนะครับเพราะว่าในหนังสือพิมพ์ Post Today นะเขาก็บอกว่าถ้าเทียบกับวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับ วิกฤตรอบนี้นะครับวิกฤตรอบนี้ต้องใช้เวลาในการพักฟื้นหรือฟื้นตัวมากกว่า 2-3 เท่าด้วยกัน นะครับ ทีนี้ในชาร์ตที่พวกเราได้เห็นนะครับต้องบอกว่า บ้านเราเนี่ยก็ GDP มาจากอะไรบ้างนะครับก็มาจากภาคการผลิต นะครับมาจากภาคการผลิตก็มีทั้งภาคเกษตรกับนอกเกษตรนะครับก็มันมีสัดส่วนที่พวกเราก็เห็นอยู่แล้วอย่างการเกษตรตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าเขาเรียกว่าตอนนี้เนี่ยข้าวของเริ่มแพงขึ้น ชาวนาเนี่ยต้องบอกว่าชาวนาชาวไร่ชาวสวนเนี่ยตอนนี้ก็คือกำลังอยู่ในช่วงที่ได้เปรียบนะได้เปรียบคืออะไรก็คือว่าทุกคนต้องกินยังต้องกินต้องใช้แต่คำถามก็คือว่ารายได้มันถึงไปภาคเกษตรจริงหรือเปล่านะครับเพราะเรารู้อยู่แล้วว่ารายได้ส่วนใหญ่มาจากการทำ value added เพิ่มมูลค่าแล้วก็ part ที่เพิ่มมูลค่าก็คือภาคของการผลิตนะครับหรือนอกการเกษตรนะเพราะฉะนั้นแล้วก็จะเห็นว่าบ้านเราเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับก็พึ่งพาอยู่กับการกินพึ่งพาอยู่กับการบริโภคอะไรที่เป็นการลงทุนระยะยาวตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้มีต่อไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราควรจะต้องเรียนรู้จากตรงนี้ก็คือว่าถ้าเราไม่ได้เงินนะครับจากรัฐบาลสิ่งที่พวกเราควรเรียนรู้ในตอนนี้นะถ้าเราไม่ได้เงินจากรัฐบาลหรือต่อให้พวกเราได้คนละ 5,000 เป็นระยะเวลาต่อเนื่องถึง6เดือนถามจริงๆว่าพอไหมนะครับ จากหลักการนะครับในการที่เราจะต้องกู้เงินหรือในการที่เราจะต้องพักฟื้นเนี่ยหลักการกู้เงินเนี่ยไม่ใช่กู้แค่ให้พออยู่พอกินแต่หลักการกู้เงินเนี่ยคือต้องกู้ไปจนถึงเวลาที่เราสามารถที่จะพลิกฟื้นกลับมา ยืนได้อีกครั้งหนึ่งถ้าตอนนี้นะครับพวกเรานะมีเงินเดือนนะครับอยู่ที่เฉลี่ย 30,000 บาทนะครับเราต้องกินต้องใช้อยู่เดือนละ 15,000 หรือ 20,000 นะสิ่งที่พวกเราจะต้องมีคืออย่างน้อยเนี่ยต้องมีเงิน 120,000 นะครับหรือประมาณ6เท่าของสิ่งที่พวกเราต้องใช้จ่ายอยู่เป็นประจำนะครับนี่คือขั้นต่ำถ้าพวกเรานะตอนนี้คือไม่มีเงินเลยไม่มีรายได้เลยแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องมีเงินกู้นะครับที่จะต้องไปกู้มาอย่างน้อย 120,000 บาทเพื่อให้เราสามารถอยู่ได้อย่างน้อย6เดือนถ้าเรามีรายจ่ายตกเดือนละ 20,000 นะครับเพราะนั้นในการทำธุรกิจก็เช่นเดียวกันถ้าเรานะครับเป็นเจ้าของบริษัทแล้วเราจะต้องกู้เงินคือเราจะไม่สามารถกู้เงินเพื่อที่จะพออยู่พอกินแค่เดือนต่อเดือนเราต้องมองข้ามช็อตไปเลยนะครับว่าภายใน6เดือนเราจะต้องเอาเงินไปใช้และปรับตัวอะไรนะครับถ้าใครนะครับอยากจะฟังสาระดีๆที่ต่อเนื่องจากเรื่องนี้นะก็จะมี Facebook Group นะครับชื่อว่า Winning Over Crisis นะครับวิธีการวิธีคิดนะครับฝ่าธุรกิจติดไวรัสนะในกลุ่มของ Wealth Dynamics Thailand ก็ของพี่พอเองก็เข้าไปติดตามกันนะครับทีนี้ข่าวถัดไปนะครับ ขอจากสำนักพิมพ์ The Standard นะครับอย่างเห็นในภาพแล้วเราจะเห็นแล้วว่าสายการบินต่างๆเนี่ยก็คือจอดเครื่องบินทิ้งไว้ Air Asia แม้จะเป็นสายการบินที่ได้รับความนิยมตอนนี้ก็จอดแน่นิ่งเช่นเดียวกันเรามาดูกันครับว่าผู้บริหารนะครับของ Air Asia ตอนนี้เนี่ยทำอย่างไรนะแล้วเราได้จะปรับตัวอย่างไรบ้างถ้าเป็นเรานะครับคุณโทนี่เฟอร์นันเดสนะครับ CEO ของ Air Asia นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้บริหารใหญ่นะครับของสายการบินต้นทุนต่ำในประเทศไทยในเอเชียนะครับ ได้ส่งอีเมลถึงลูกค้านะครับ วันเสาร์ที่ผ่านมานะเขาบอกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นสถานการณ์ที่คาดเดายาก และแน่นอนครับไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเพราะนั้นทุกคนได้รับผลกระทบแต่สิ่งที่ Air Asia นะครับได้ออกมาป่าวประกาศนั่นก็คือว่าเขาเรียกว่าทุกอย่างจะมีความโปร่งใสเพิ่มมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นกับพนักงานแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นกับลูกค้าทีนี้เรามาดูฝั่งในของพนักงานก่อนนะครับเขาบอกว่าปัจจุบันนะนี่คือเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับในช่วงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับแล้วก็ต้องการความร่วมแรงร่วมใจจากทีมงานนะครับเพราะว่า Air Asia ตอนนี้ไม่มีรายได้เลยนะครับและ 86% ของเครื่องบินทั้งหมดตอนนี้จอดแน่นิ่งอยู่นะแล้วก็บริษัทเนี่ยก็ยังมีข้อผูกพันทางการเงินที่จะต้องใช้จ่ายอยู่ทุกๆเดือน นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยคือพนักงานบางส่วนนะครับก็ขอให้ทาง Air Asia ก็ขอให้ลดเงินเดือนนะครับมีตั้งแต่ 15 ถึง 15% ตามลำดับขั้นแต่ว่าในข่าวไม่ได้บอกนะครับว่าพนักงานระดับไหนลดเงินเดือนเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเพื่อบรรเทานะครับแต่ข้อดีของ Air Asia ก็ยังมีนะครับก็คือเพื่อบรรเทาผลกระทบนะครับจากเศรษฐกิจนะเขาก็บอกว่า ยังสนับสนุนนะครับเรื่องของ พวก medical care นะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลนะก็ยังเป็นสวัสดิการที่ทาง Air Asia ยังดูแลให้อยู่อย่างต่อเนื่องอย่างน้อยอีก1ปีด้วยกันนะครับแล้วเขาก็บอกว่าในส่วนของลูกค้านะลูกค้าหลายคนที่ไม่พอใจที่ขอเงินคืนไม่ได้ทาง Air Asia นะครับก็มีนโยบายที่จะเปลี่ยนนะครับ เงินที่จ่าย Air Asia ไปแล้วให้กลายเป็นเครดิตนะครับแล้วก็สามารถเอากลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นมีการคลี่คลายแล้วก็ปัจจุบันนะครับ Air Asia บอกว่ามีมากกว่า 85% ที่ตอนนี้เนี่ยลูกค้า happy ที่จะเก็บเป็นเครดิตเอาไว้นะครับแล้วก็มีระยะเวลาในการคืนเงินสำหรับลูกค้าที่อยากจะขอเงินคืนนะครับมีระยะเวลาในการดำเนินการ 12-16 สัปดาห์เข้าใจดีครับหลายๆคนเนี่ยอารมณ์เสียนะอยากได้เงินคืนเพราะว่าตอนนี้อยากได้กระแสเงินสดเนี่ยเอากลับมาใช้ก่อนแล้วก็สงสัยว่าทำไมแอร์เอเชียเนี่ยถึงไม่สามารถเอาเงินมาคืนให้ได้นะตอนนี้ก็ต้องอกเขาอกเรานะครับความจำเป็นของแต่ละคนไม่เท่ากัน นะ ทีนี้ข่าวนี้เนี่ยเราได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากแอร์เอเชียจากข่าวนี้นะครับอย่างหนึ่งก็คือว่าเราสามารถธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่เก็บเงินสดลูกค้ามาก่อนนะครับแล้วเราก็ใช้เงินสดนั้นไปกับ operation นะครับแล้วพอถึงวันที่เราไม่สามารถส่งมอบได้ก็จะมีปัญหากับการที่ลูกค้าขอเงินคืนวันนี้คำถามของเราวันนี้คำถามนะครับในธุรกิจของเราณปัจจุบันธุรกิจของเราเป็นธุรกิจที่เอาเงินลูกค้ามาก่อนไหม ต้องบอกว่าหลายๆคนนะชอบทำธุรกิจที่เอาเงินลูกค้ามาก่อนใช่ไหมได้เอาไปใช้ได้เอาไปกินมาก่อนแต่พอถึงเวลาถ้าลูกค้าจะขอเงินคืนเราจะมีปัญหานะครับสิ่งที่พวกเราควรจะต้องเรียนรู้และพี่พอได้เรียนรู้จากเจ้าของธุรกิจต่างประเทศนะครับก็คือว่าอะไรก็คือว่าเราจำเป็นจะต้องมี reserve เอาไว้สมมุติว่าถ้าเราเอาเงินจากลูกค้ามาเดือนละนะครับ10ล้านบาท เราควรจำเป็นจะต้องกันเงินเอาไว้อย่างน้อย2ล้านบาทหรือ 20% นะครับแล้วก็ใน 20% ตัวนั้นเนี่ยควรจะต้อง reserve เอาไว้สำหรับลูกค้าที่ขอเงินคืนนี่คือสิ่งที่ธุรกิจทุกธุรกิจควรจะต้องทำถ้าใครนะครับหลังจากนี้หลังจากเกิดผ่านวิกฤตไปแล้วสิ่งที่พอแนะนำก็คือว่าควรจะต้องมีเงินนะครับสำรองเอาไว้อย่างน้อยในบริษัท 20% ในกรณีที่เราไม่สามารถส่งมอบสินค้าและบริการให้กับลูกค้าได้นะครับ โอเคข่าวสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้มาจากสำนักข่าวนะครับ The Standard เช่นเดียวกันนะ ในข่าวสุดท้ายวันนี้นะก็เป็นข่าวที่ วันนี้อาจจะดูมืดมนนะโอ้โหทำไมมีแต่ข่าวหนักๆนะครับก็เป็นข่าวของดิสนีย์แลนด์นะครับดิสนีย์ตอนนี้ดิสนีย์แลนด์นะครับหรือบริษัท The Walt Disney นะครับก็ได้ตัดสินใจนะครับพักลูกจ้างในสวนสนุกนะฮะแล้วก็ที่พักใน Walt Disney World Resort นะครับก็มีอยู่ทั่วโลกเลย The Walt Disney นะครับประกาศเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับตามเวลาท้องถิ่นสหรัฐอเมริกานะครับว่าได้ตัดสินใจพักลูกจ้างในสวนสนุกและก็ Walt Disney World นะครับที่ออร์แลนโดรัฐฟลอริดาจำนวนมากกว่า 43,000 คนเป็นเวลาชั่วคราวนะครับเพราะว่าจำเป็นจะต้องปิดให้บริการแต่ว่าในฝั่งของเอเชียนะครับไม่ว่าจะเป็น ที่ญี่ปุ่นนะครับเขาเรียกว่าปิดกันไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เรียบร้อยแล้วนะทีนี้อเมริกาเนี่ยเพิ่งมาปิดทีหลังนะครับแล้วก็ ในปัจจุบันนะครับรายได้นะครับ ของ Walt Disney เนี่ยมากกว่า 37% นะครับหรือเป็นมูลค่า 69,600 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับก็ หดหายไปเลยนะทีนี้สิ่งที่พวกเรานะครับควรจะต้องเรียนรู้จาก Walt Disney คืออะไรครับก็คือว่าถามว่าทำไม Walt Disney ครับเขาถึงยังสามารถที่จะดูแลพนักงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับยังสามารถจ่ายประกันสุขภาพให้กับพนักงานได้นะเป็นสัดส่วนระยะเวลาเป็นสัดส่วน 100% ของพนักงานทั้งหมด นะครับเป็นระยะเวลาอีก 12 เดือนด้วยกัน เป็นเพราะว่า Walt Disney นะครับมีรายได้จากส่วนอื่นนอกเหนือจากธีมพาร์คกับโรงแรมด้วยเช่นเดียวกันเพราะนั้นนะครับวันนี้ในการทำธุรกิจสิ่งที่เราควรจะต้องทำคืออะไรสิ่งที่เราควรจะต้องทำก็คือออกแบบรูปแบบของธุรกิจของเราให้มีสัดส่วนรายได้ไม่เทไปทางด้านใดด้านหนึ่ง นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าบริษัทนะครับมีรายได้จากสินค้า 50% มีรายได้จากการบริการ 50% เมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับที่เราได้รับผลกระทบอีกครึ่งหนึ่งเราก็ยังสามารถที่จะอยู่ได้ นะ ทาง Walt Disney เองนะก็มีหลายธุรกิจเป็นธุรกิจที่เป็นลิขสิทธิ์นะครับเป็นธุรกิจที่เป็นสตรีมมิ่งด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่ผลกระทบกับ Walt Disney จริงๆแล้วในส่วนอื่นของเขานะครับอย่างธุรกิจสตรีมมิ่งอาจจะขายดีขึ้นก็เป็นไปได้เพราะคนอยู่กับบ้าน มากยิ่งขึ้นเพราะนั้นวันนี้นะครับในการทำธุรกิจนะสิ่งที่พวกเราควรจะต้องเรียนรู้ก็คือควรจะต้องแบ่งสัดส่วนรายได้ให้กระจายนะครับไม่อยู่กองใดกองหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดว่าธุรกิจของคุณนะมีรายได้อยู่ส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นจำนวนมากนะครับก็เปรียบเสมือนกับไข่อยู่ในตะกร้าใบเดียว พอมันเกิดเหตุการณ์แย่ขึ้นมาปุ๊บนะครับความชิบหายก็มาเยือนทั้งบริษัทแล้วผมก็มีพี่พอก็มีเพื่อนนะครับที่ทำธุรกิจ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคือเดือดร้อนมากยอดขายเป็นร้อยล้านนะครับแต่ตอนนี้ก็คือเดือดร้อนเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ Insight Daily ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านนะครับได้มีโอกาสนะครับฟังข่าวเสร็จแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข่าวดีหรือเป็นข่าวร้ายนะครับขอให้ทุกท่านนะครับตอนนี้ก็มองสิ่งที่เราสามารถทำได้เราไม่สามารถควบคุมปัจจัยภายนอกได้แต่สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้คือปัจจัยภายในนั่นก็คือตัวเราทีมงานของเรานะครับตอนนี้หมดเวลาโอดครวญแล้วนะครับสิ่งที่พวกเราต้องทำก็คือปรับโมเดลธุรกิจนะครับและถ้าใครนะครับอยากหาคำตอบนะครับอย่าลืมเข้ามาในกลุ่มนะครับ Winning Over Crisis นะครับผมมีกูรูคนที่เชี่ยวชาญเรื่องการทำธุรกิจในแต่ละรูปแบบในแต่ละอุตสาหกรรมนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจจะมาแชร์แบ่งปันนะครับและหลายคนเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าตอนนี้ปรับตัวได้ดีเลยทีเดียวเพราะนั้นเราไปเจอกันนะครับใน Winning Over Crisis ฝากติดตามในแฟนเพจ Wealth Dynamics Thailand นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวสำหรับวันนี้ Insight Daily มีเท่านี้นะขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับไม่ว่าจะเป็น Penny Premium Popcorn นะครับวันเสื้อเชิ้ต 1 2 T นะครับแล้วก็ PNP Umbrella วันนี้ผม Paul Nathasit นะครับขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน Insight Daily ในวันพรุ่งนี้เวลา 6 โมงเย็นวันนี้สวัสดีครับ
ตอนแรกทำมา 4 ปีแล้ว แต่ว่ายอดเติบโตได้ไม่เท่าที่คาดคิด
มันเคยพุ่งอยู่อย่างเงี้ย มันเริ่มจะดีหรือไม่ดี เราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วหรือเปล่า
ตอนที่มันทำร้านแรกเนี่ยรายได้มันดีกำไรมันสูงพอเราขยายเป็น3ล้านปุ๊บรายได้มันเท่าเดิมแต่ค่าใช้จ่ายสูงขึ้น
ถ้าเราจะ scale up ธุรกิจเราจะต้องเข้าใจเรื่องอะไรบ้าง
ก่อนแล้วเนี่ยเหมือนนักมวยโดนต้อนอยู่ในมุม คิดอยู่อย่างเดียวว่าทำยังไงก็ได้ที่จะหมุนตัวเองออกมาให้พ้นจากมุมนั้น ธุรกิจเรามีแนวโน้มที่จะสามารถเจ๊งได้เลย เราต้องปรับอะไรบางอย่าง
เรารู้จักพี่พอมาก่อนเดือน2เดือน แล้วก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่เราได้คุยกับเขาอะเราจะได้อะไรดีๆเสมอ ถ้าเราสนใจเรื่องธุรกิจเราไม่น่าจะมีใครที่จะรู้เรื่องดีมากกว่าพี่พอ
พอเราหลังจากเราเข้าแล้วอะค่ะ เรารู้สึกว่าเป้าหมายของเราชัดเจนขึ้น ภาพธุรกิจในหัวเราชัดเจนขึ้น พลังมันกลับมา
เหมือนแผนที่กางออกมาแล้วเรารู้เลยว่าต้องไปจุดไหนก่อน ธุรกิจแผนธุรกิจมันจะดูง่ายขึ้น
เขียนแผนธุรกิจเป็นรูปเป็นร่างแบบที่ชีวิตนี้ผมไม่สามารถจะเขียนได้เอง หรือแม้กระทั่งว่าถ้าจ้างที่ปรึกษา ผมว่าแผนเนี่ยก็ยังดีได้ไม่เท่า
ได้วิธีการเขียน strategy อย่างชัดเจน
สิ่งสำคัญที่สุดที่คุณจะได้คือกลยุทธ์ที่สามารถเอาไปใช้ได้จริง
เรารู้ว่าเราต้องกลับไปโฟกัสอะไร เราเห็นแสงปลายทาง แต่ถ้าเกิดไม่รู้วิธีการไปไม่มีประโยชน์
สิ่งที่ได้จากบูตแคมป์มันเกิดผลได้จริง
มันไม่ได้ขายฝันนะ มันคือวิธีการลงมือทำคุณได้มันจริงๆ
MMT Bootcamp มันมากเกินกว่าที่คิดไว้อะค่ะนินชอบมาก ๆ เลยในส่วนที่ได้คำแนะนำเรื่องของการวัดผลที่พอสอนให้เราอะมีการแบบวัดผลกับสิ่งที่เคยทำมา
ตั้งเป้าไว้ภายในปีนี้จะทำยอดให้ได้ 60 ล้าน
คาดหวังว่า 25 ล้านเป็น 50 ล้าน
มีรุ่นน้องที่เรียนแคมป์นี้แหละ แล้วเขาบอกว่าดี แล้วเราก็เห็นผลลัพธ์ว่าเขาเรียนแล้วธุรกิจเขาขยายไปมากเลย ก็มาเรียนครับ
ผมไปฟัง speaker เยอะแยะมากมายเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นคอร์สที่คนไทยจัดได้เทียบเท่ากับต่างประเทศที่มันจะต้องไปลงทะเบียนกันเป็นแสนแสนผมบอกได้เลยว่ามาเรียนคอร์สนี้เนี่ยคุณประสบความสำเร็จเกิน 80%แล้ว
มันสนุกมันแล้วมันไม่คาดคิดผมแนะนำครับว่าต้องมาครับ
เจอกันรอบหน้านะครับเดือนพฤษภาคม